สวัสดีค่ะ นารีเลิฟทารอตนะคะ ช่องนี้จะเป็นช่องเกี่ยวกับการเปิดไพ่เน้นในเรื่องของความรักให้นะคะ หัวข้อวันนี้เป็น Pick a card เนาะหัวข้อวันนี้คือแท้จริงเขาคิดอย่างไรนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวคุณหรือความสัมพันธ์ในครั้งนี้เนาะแท้จริงแล้วเนี่ยเขาคิดอย่างไรกันแน่นะคะไพ่แม่หมอมีอยู่2กองกองแรกคือ สีน้ำเงินกองที่2สีเหลืองนะคะ แท้จริงความสัมพันธ์เนี่ยเขาคิดอย่างไรเนาะ อธิษฐานเลือกหน้าไพ่ได้ค่ะ โอเค สำหรับคนเลือกหน้าไพ่กองแรกนะคะกองสีน้ำเงินนะแท้จริงเขาคิดอย่างไรในความสัมพันธ์นี้นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์เรื่องของตัวบุคคลคิดกับคุณยังไงความสัมพันธ์ครั้งนี้เขาคิดยังไงเนาะเรามาดูใจเขากันนะ ไพ่เป็นการดูแบบทั่วๆไปไม่ได้เจาะจงเฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่งก็ดูไว้เพื่อความบันเทิงดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์กดแชร์และทุกคอมเมนต์ค่ะ กดกระดิ่งกดติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปเนาะ มาดูกันดีกว่า แท้จริงเขาคิดอย่างไร ในความสัมพันธ์ครั้งนี้และคิดกับคุณอย่างไรนะ The World <coughs> สี่ไม้เท้าแม่หมอมองว่าเขามีความมุ่งมั่น ตั้งใจแน่วแน่เลยนะคะว่า เขาจะแต่งงานกับคุณเป็นครอบครัวแน่นอนแหละ เขามีความรู้สึกว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้มันเป็นความสัมพันธ์ที่วิเศษนะมันเป็นความสัมพันธ์ที่ คุณเป็นคนที่เขา ตามหามารอบโลกตามหามาทั้งชีวิต ในที่สุดเขาก็เจอคุณ คุณเป็นคนที่ perfect สำหรับเขาอะ คุณเหมาะสมแล้วที่เขาจะ ให้เป็นแม่ของลูกพ่อของลูกก็แล้วแต่นะเหมาะสมแล้วที่เขาจะทุ่มเทชีวิตทั้งกายและใจเพื่อคุณหรือเหมาะสมแล้วที่เขาจะเริ่มต้นสำหรับการมีครอบครัวใหม่อีกครั้งหนึ่ง แม่หมอว่าคุณกับเขาน่าจะเจอกันบนโลกโซเชียลหรือการเดินทางก็แล้วแต่นะมันอาจจะเป็นรักแบบไม่คาดคิด บางคนไปทำงานเจอบางคนเล่นโซเชียลแล้วเจอบางคนอยู่ดีๆก็มีคนแนะนำให้เจอบางคนไปท่องเที่ยวเดินทางแล้วก็เจอเดินทางทางอากาศก็ดีทางน้ำก็ดีทางทะเล ทางบกได้หมดนะคะมันเป็นการเจอแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝัน ตัวเขาเนี่ยครั้งแรกที่เห็นคุณเขารู้สึก เขาก็รู้สึกชื่นชอบคุณอยู่แล้วอะพอคบคุณกันไปนานเข้านานเข้าเขายิ่งรู้จักตัวตนของคุณมากขึ้นเขายิ่งรู้สึกว่า เวลาอยู่กับคุณน่ะคุณเหมือนโลกทั้งใบของเขาอะค่ะ คุณเหมือนกับคุณเข้าใจเขาในทุกๆอย่าง เวลาเขาอยู่กับคุณเขาจะรู้สึกสบายสบายเป็นตัวของตัวเองนะคะรู้สึกว่ามันไม่ต้อง มาใส่หน้ากากไม่ต้องมาคร่ำเครียดในความสัมพันธ์เนาะ สามไม้เท้าเห็นไหมเขาเป็นคนที่ คุณเป็นคนที่เขาเนี่ยมองหามาตลอด มุ่งมั่นว่าอยากจะได้คนแบบนี้แหละจริงๆแล้วเขาอาจจะมาหาไปทั่วรอบโลกแล้วแหละแต่ไม่เคยเจอแต่เผอิญมาเจอคุณน่ะพอเจอเสร็จยิ่งคบยิ่งชอบยิ่งรู้จักตัวตนก็ยิ่งรักคุณมากขึ้นนะคะ น่าเป็นสิ่งที่ดีนะอุ้ย The Wheel of Fortune เนี่ยเขาหมายมั่นเอาไว้แล้วนะคะว่า เขาจะแต่งงานเป็นครอบครัวกับคุณเขาจะสร้างอาณาจักรเล็กๆอยู่กับคุณนะมีบ้านพร้อมที่ดินเขาจะซื้อบ้านซื้อเคหสถานที่มันหรูๆให้คุณอยู่นะคะ นั่นหมายความว่าถ้าณเวลาเนี้ยความสัมพันธ์ของคุณเป็นลักษณะที่เพิ่งคบกันไปเรื่อยๆเขาก็ อยู่ในช่วงที่ เก็บสั่งสมทุน เพื่อที่จะตั้งตัวให้มันมั่นคง หรือเพื่อที่จะรอเงินก้อนอะไรสักอย่างก็แล้วแต่นะเพื่อที่จะสามารถที่จะมีบ้านให้คุณอยู่อ่ะให้คุณได้อยู่อย่างสุขสบายอ่ะแต่คู่ของคุณอ่ะแม่หมอมองว่าน่าจะเป็นคนต่างถิ่นต่างแดนเนาะหรือต่างชาติต่างศาสนาก็ได้นะมันจะมีความแตกต่างกันมากมายอ่ะ อยู่ตรงนั้น และ ดีไม่ดีคุณอาจจะต้องออกจากงานเขาอาจจะให้คุณออกจากงานแล้วไปอยู่เป็นแม่บ้านแม่ศรีเรือนให้เขาหรือโยกย้ายไปต่างถิ่นต่างแดนกับเขาก็ได้นะไปร่วมทำธุรกิจหรือดูแลบ้านช่องเฉยๆก็ได้นะคะThe Empress โอ้โหไพ่แต่ละใบนี่สุดยอดเลยอ่ะ เขาเห็นคุณเป็นเหมือนราชินีอ่ะแม่หมอว่า คนคนนี้เป็นคนที่รักจริงรักจริงหวังแต่งแล้วเป็นคนที่ต้องการให้คุณได้มีชีวิตอยู่อย่างสุขสบายคือเขา อาจจะเป็นสุภาพบุรุษหรือสุภาพสตรีก็แล้วแต่นะถ้าคุณเป็นผู้ชายคุณก็ได้เจอเศรษฐีนีอ่ะที่ใจดีและพรั่งพร้อมและรักแท้คุณอยู่พร้อมที่จะเปย์คุณ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงคุณก็เจอผู้ชายที่แบบ พร้อมที่จะแต่งงานกับคุณให้คุณเป็นเอกภริยาของเขาแต่เพียงผู้เดียวเนาะเป็นผู้ที่แบบดูแลบ้านช่องเขามีความคิดความคาดหวังว่าเขาจะนอกจากแต่งงานกับคุณอยากให้คุณมีลูกให้กับเขาด้วย คุณมีเกณฑ์นะแม่บอกว่ามีเกณฑ์ที่จะตั้งท้องมีบุตรกับเขาอ่ะเขาอยากอยู่กับคุณแบบ ชิลๆหลั่นล้ามีความสุขเข้าใจกันไปไหนไปด้วยกันเดินทางไปเที่ยวรอบโลกด้วยกันประมาณนั้นเลยนะ นี่หกดาบคุณกับเขาน่าจะอาจจะรู้จักกันมาสักพักหนึ่งแล้วก็ได้นะในความสัมพันธ์มันจะเป็นลักษณะแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไป เขาเป็นคู่รักในอดีตชาติของคุณเนาะคู่ที่เวียนว่ายตายเกิดมากี่ภพกี่ชาติก็ได้เจอกันวนกันอยู่อย่างนั้นอะ สถานะของคุณกับเขาอาจจะแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะไม่ว่าจะเป็นวัยไม่ว่าจะเป็นฐานะทางสังคมก็ได้นะคะเพราะด้วย The Empress มาแสดงว่าเขาจะถ้าคุณครองคู่กับเขาแล้วคุณจะขยับฐานะไปสู่อีกชนชั้นหนึ่งอ่ะเป็นเศรษฐีนีอะค่ะอาจจะเป็นมาดามอาจจะเป็นคุณหญิงคุณชายอะไรก็แล้วแต่คือมันเปลี่ยนสถานะของคุณไปแสดงว่าคู่ของคุณเป็นคนที่ มียศถาบรรดาศักดิ์นะมียศถาบรรดาศักดิ์อยู่ตรงนั้นแล้วมีเกณฑ์อย่างที่บอกว่าคุณมีเกณฑ์อาจจะต้องอพยพโยกย้ายถิ่นฐานไปกับเขาไปสู่แดนไกลบ้านเกิดเมืองนอนของเขาก็ได้แต่ก็ยังมีการกลับไปกลับมาในประเทศของคุณด้วยนะคะ เป็นการพบรักที่ดีดีเนาะ สี่ถ้วย แม่หมอมองว่าตัวคุณเองอ่ะยังรู้สึก ไม่แน่ใจไหม ยังรู้สึกสับสนไหมหรือตัวคุณเองอ่ะอาจจะเป็นคนที่มีตัวเลือกเยอะแยะก็ได้และยังตัดสินใจไม่ถูกแต่ถ้ามองว่าแล้วถ้าเป็นตัวเขาเองล่ะที่ตัวเขาก็มีคนเลือกเยอะแยะหรือเปล่าแล้วสุดท้ายเขาจะเลือกคุณไหมสุดท้ายเขาเลือกคุณนะหนึ่งดาบเนี่ยไม่ว่าเขาจะมีตัวเลือกกี่คนที่สุดแล้วเขาจะเลือกคุณเพราะเขามองว่าคุณคือคนที่ใช่แล้วอะคือคุณคือ ราชินีในดวงใจเขาคุณคือคนที่โลกทั้งใบเนี่ยส่งมาให้คุณแล้วนะคะ เขาเรียกว่าเป็นของขวัญเลอค่าเห็นไหมสามถ้วยคุณกับเขามีเกณฑ์จะได้สุขสมหวังในความสัมพันธ์นะคะหลายๆคนอาจจะเคยเป็นเพื่อนกันมาก่อน หรือคนรู้จักกันมาก่อนก็ได้นะคะหรือก่อนหน้านั้นในอดีตคุณอาจจะเคยพบเคยเจอเขามาแล้วแล้วความสัมพันธ์ด้วยระยะเวลาหรือบททดสอบหรือแรงกรรมอะไรก็แล้วแต่ทำให้คุณกับเขาดีดออกจากกัน ดีดออกจากกันในช่วงระยะเวลาหนึ่งแต่ที่สุดแล้วคุณกับเขาก็ต้องจรกลับเข้ามาเจอกันอยู่ดีแล้วก็แต่งงานเป็นครอบครัวอยู่ดีเขาเรียกว่าคู่กันแล้วมันไม่แคล้วกันนะมีเกณฑ์ละที่จะได้สุขสมหวังมีเกณฑ์จะได้งานเฉลิมฉลองในความสัมพันธ์นะคะมีเกณฑ์ได้แต่งงานแล้วก็มีบุตรสมดังใจหวังนะ เขาจะต้องเป็นคนที่ เคยผิดพลาดในความสัมพันธ์หรือเคยหย่าร้างในความสัมพันธ์ก็ได้นะคะในหน้าไพ่นี้อาจจะสลับตัวตนได้นะหลายๆครั้งเขาอาจจะเป็นคนที่อารมณ์แบบมุทะลุหรือว่าอารมณ์แบบเอาแต่ใจตัวเองหรืออารมณ์แบบค่อนข้างจะมีอะไรไม่ค่อยอธิบายให้คุณฟังก็ได้นะคะอาจจะเป็นคนดื้อในระดับหนึ่งเนาะจนทำให้คุณรู้สึก ตกลงแล้วเขารักคุณหรือเปล่าเนี่ยทำให้คุณรู้สึกไม่มั่นใจในตัวเขาอะแต่จริงๆแล้วอะเขาเป็นคนที่ อาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจาหนึ่งถ้วยแต่เขารักคุณนะ รักคุณจริงๆแต่ความรักของคุณมันเป็นรักที่แบบ เขาไม่ค่อยแสดงออกอ่ะเขาอาจจะเป็นคนอารมณ์ร้อนนะแต่เป็นคนที่ไม่ค่อยแสดงออกในเรื่องของความรักให้คุณรู้สักเท่าไหร่อ่ะแต่รักคุณอย่างแท้จริงเลยนะหนึ่งถ้วยทั้งหัวใจอยู่ที่คุณคนเดียวเลยเอาเป็นว่าเมื่อเขาพร้อมเขาจะเข้ามาหาคุณแบบรวดเร็วจะเข้ามาเขาเรียกว่า ให้ความชัดเจนกับคุณให้ความสัมพันธ์ที่ชัดเจนกับคุณให้สถานะที่ชัดเจนกับคุณเขาอาจจะไปเตรียมตัวในเรื่องสภาวะจิตเขาก็ดีเตรียมตัวเรื่องเงินเงินทองทองเรื่องบุตรหลานเขาอะไรก็แล้วแต่แต่เมื่อเขาพร้อมเขาจะพุ่งตรงหน้ามาหาคุณเลยนะคะอาจจะมาแบบชนิดที่ว่าจู่โจมคุณไม่ทันได้ตั้งตัวเลยก็ได้ รักครั้งนี้เป็นรักแม่บอกว่าเป็นรักที่ ละมุนเป็นรักที่อบอุ่นเป็นรักที่มีความจริงใจต่อกันนะคะเป็นรักที่สามารถอยู่ยิงยืนยาวได้จนแก่จนเฒ่าเลยแต่ตัวคุณเองส่วนหนึ่งคุณอาจจะต้องเป็นคนที่จิตใจแบบ มุ่งมั่นและมั่นคงกว่านี้นะคะคือมั่นคงที่จะรอคอยเขาอะในความสัมพันธ์นี้แม่หมอว่ามันเป็นความรักที่ สื่อสารกันทางโทรจิตได้อะความเข้าอกเข้าใจกันความผูกพันแบบลึกซึ้งอะค่ะในลักษณะของคุณแล้วมันจะเป็นลักษณะค่อยๆเป็นค่อยๆไปแต่รักนี้สุขสมหวังนะคะสุขสมหวังไม่พอร่ำรวยด้วยนะได้อยู่สุขสบายด้วยเนาะสำหรับคนเลือกหน้าไพ่กองแรกเนี่ยนะแท้จริงแล้วเนี่ยก็คือเขาทั้งรักคุณชื่นชมคุณให้เกียรติคุณและในความสัมพันธ์เขาก็อยากจะแต่งงานเป็นครอบครัวดูแลคุณอย่างดีมีอาณาจักรเล็กๆให้กับคุณมีบ้านมีที่ดินให้กับคุณให้คุณได้อย่างสุขสบายไปเที่ยวรอบโลกกับเขาได้นะประมาณนั้นนะก็ยินดีสำหรับคนเลือกไพ่กองที่หนึ่งเนาะ ทีนี้ มาดู คนที่เลือกหน้าไพ่กองที่สอง แท้จริงแล้วเขาคิดอย่างไรนะคะคิดอย่างไรทั้งในเรื่องของความสัมพันธ์และคิดอย่างไรในเรื่องของ ตัวคุณเองนะ เนี่ยมาดูกันดีกว่า ไพ่เป็นการดูดวงแบบทั่วๆไปนะไม่ได้ดูดวงเป็นการส่วนตัวก็ฟังไว้เพื่อความบันเทิงฟังไว้เพื่อเป็นแนวทางนะ มาดูกันดีกว่า แท้จริงแล้วเขาคิดอย่างไร The Devil <laughs> เจ้าเล่ห์ ปลิ้นปล้อง ปลิ้นปล้อน หลอกลวงไม่จริงใจเน้นเซ็ก เน้นเฉพาะกามารมณ์หลอกลวงแบบว่า ไม่ได้มีคุณคนเดียวอะค่ะคือคนคนนี้เป็นคนเพลย์บอยเป็นคนบ้ากามเป็นคนที่ รักแต่ตัวไม่ได้รักหัวใจเป็นคนที่ไปมันเรื่อยๆอะค่ะ เป็นคนที่ไม่ได้สนใจอะไรใครเลยเป็นคนที่ศีลธรรมไม่ค่อยจะในเรื่องของอันเนี้ยไม่ค่อยจะมีสักเท่าไหร่นะบวกกับอาจจะเป็นผู้ที่หึงโหดหึงโหดเป็นพวกที่มีอิทธิพลเป็นพวกมาเฟียเป็นพวกอะไรก็แล้วแต่ คือถ้าใครได้ลักษณะคู่แบบนี้เนี่ยแม่หมอมองว่ามันเป็นคู่กรรมเลยนะ ถ้าไม่ใช่ตัวคุณก็เป็นตัวเขานะไพ่สลับตัวตนได้นะคะ แม่หมอมองว่า The Temperance เนี่ย เขาน่าจะเป็นคนที่ ไปไปมามาในความสัมพันธ์กับคุณน่ะเป็นคนต่างถิ่นต่างแดนก็แล้วแต่แต่ไม่ได้มีคุณคนเดียวอะค่ะ อาจจะเป็นเมียน้อยสามีน้อยก็แล้วแต่นะคะ ถ้าหากว่าคุณรู้สึกว่ามันใช่หรือว่ารู้สึกว่าเริ่มสงสัยและระแวงแล้วคุณไม่อยากผิดศีลธรรมก็ ลองไปสืบดูนะคะถ้าหากว่า เขาเป็นผู้ที่ไม่ได้อยู่ในศีลธรรมอยู่แล้วอะ คุณก็ไม่ควรที่จะไปคบหาคนเหล่านี้ให้ออกจากความสัมพันธ์เสีย นะแต่ถ้าเกิดในความสัมพันธ์ของเขาอะเขาไม่ได้มีคนอื่นแบบลึกซึ้งมานานแล้วมีแต่คุณคนเดียวแต่อารมณ์เป็นประเภทแบบขี้หึงขี้โหดหึงโหดหึงหวงอารมณ์รุนแรงอะ อารมณ์แบบ อารมณ์เหมือนพายุอะคุณเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเขาเรียกว่าอารมณ์แบบสองขั้วเนาะอารมณ์แปรปรวนง่ายอะ อารมณ์คุณไม่สามารถที่จะคาดเดาเขาได้อะขึ้นขึ้นลงลงอะเนาะ ก็ถ้าอยู่กับคนลักษณะแบบนี้คุณอาจจะต้อง ทำตัวนิ่งๆนะคะบางครั้งถ้าเกิดอารมณ์เขารุนแรงขึ้นมาเนี่ยเขาอาจจะทำลายข้าวของหรือทำร้ายคุณได้เนอะถ้าใครเป็นลักษณะแบบนี้แม่หมอก็มองว่ามันเป็นคู่กรรมชนิดนึง ถ้าคุณอยากจะหลุดพ้นบ่วงกรรมจากคนลักษณะแบบนี้ก็ให้คุณนั่งทำสมาธิเยอะๆนะคะการนั่งทำสมาธิเยอะๆเนี่ยศีลน่ะมันจะต่างกันบุญมันจะต่างกันมันจะดีดเขาออกจากตัวคุณเองได้ เนาะ หนึ่งไม้เท้าดูสิThe Strength สองดาบเนี่ยเห็นไหมมันเป็นความสัมพันธ์ที่มันมีแต่ความหลงไหลอ่ะเขาอาจจะมองว่าคุณเก่ง คุณแกร่ง แล้วมันได้ผลประโยชน์อะไรจากตัวคุณนะคะจากตัวคุณอยู่คุณอาจจะมีกิจการมีงานอะไรที่มันมั่นคงไหม แล้วเขารู้สึกว่าเขาได้ผลประโยชน์จากตรงนี้นั่นหมายความว่ามีสิทธิ์ที่คุณอาจจะถูกหลอกให้ไปเปย์ให้ไปเลี้ยงเขาอะ ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงสลับกันก็ได้นะถ้าคุณเป็นผู้ชายคู่ของคุณก็อาจจะเป็นผู้หญิงลักษณะแบบนี้ถ้าคุณเป็นผู้หญิงคุณก็อาจจะได้ผู้ชายที่เป็นลักษณะแบบนี้หรือถ้าเพศตรงข้ามก็อาจจะเป็นบุคคลของคุณเนี่ยค่ะ ที่เขาเป็นลักษณะแบบนี้ก็ได้เหมือนเขามองคุณเป็นของเล่นชิ้นหนึ่ง ของเล่นชิ้นหนึ่งของแบบผ่อนคลายอารมณ์เท่านั้นนะคะ ไม่ใช่รักไม่ใช่รักแบบน่าทนุถนอมอะ The Moon เห็นไหมความรักมันมีแต่ความอึดอัดและความอึมครึมตัวเขาเองเขาก็รู้สึกอึดอัดและอึมครึมในความสัมพันธ์นี้มากๆก็ไม่รู้ว่าเป็นฝ่ายคุณหรือเป็นฝ่ายเขานะคะฝ่ายเขานะคะที่แบบว่าความสัมพันธ์เป็น3คน3เราอยู่นะคะ แต่มันมีความอึดอัดและอึมครึมในความสัมพันธ์นี้เกิดขึ้น ตัวเขาเองก็รู้สึกว่าเขาไม่ได้อยากจะอยู่จุดเนี้ยเขาอยากจะไปจากตรงนี้แล้วก็เป็นได้นะคะ เพียงแต่อย่างที่บอกว่าถ้าเขาไปจากจุดเนี้ย เขายังมีผลประโยชน์อะไรในทางคุณอยู่หรือเปล่าคุณไปเอื้อผลประโยชน์อะไรให้เขาหรือเปล่าคะอันนี้คุณลองคิดพิจารณาดูเนาะ 9ไม้เท้า10ไม้เท้าเขามองว่าเขาอยู่กับคุณน่ะเขาเหนื่อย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 ในความสัมพันธ์นะก็ไม่รู้ว่าเป็นตัวเขาหรือตัวคุณนะที่มีอารมณ์แบบนี้แต่เขารู้สึกว่าเหนื่อย เขารู้สึกว่าอึดอัด เขารู้สึกว่าไม่โอเอไม่โอเคไม่โอเอนะไม่โอเคกับความสัมพันธ์นี้นะคะบวกกับเขาก็ไม่เชื่อด้วยว่าคุณน่ะจะมีเขาแค่คนเดียวเขาเรียกว่าต่างคนต่างแบบไม่ไว้ใจกันไม่เชื่อใจกันเขามองว่า คุณก็น่าจะมีคนในความสัมพันธ์คนอื่นเช่นเดียวกันเช่นเดียวกับเขาที่เขาก็มีความสัมพันธ์คนอื่นอยู่นะคะคือพูดง่ายๆว่า ไม่เชื่อใจกันและกันความสัมพันธ์ตรงนี้เขาก็รู้สึกอึดอัดแล้วก็อยากจะไปจากคุณเหมือนกันนะ แท้จริงเขาคิดแบบนี้นะคะไม่ได้มีความรักเลยนะ7ถ้วยแล้วยังไงต่อ2ไม้เท้าเขากำลังมองหาช่องทางมองหาสิ่งที่ดีกว่าคุณเพื่อเตรียมที่จะไปจากคุณอยู่ พูดง่ายๆว่าเขากำลังวางแผนที่จะไปจากคุณอยู่นะคะแต่การวางแผนตรงนี้เขาอาจจะไปจากคุณกำลังมองว่าจะไปจากวิธีไหนดีวิธีการแบบไหนดี บางทีแม่หมอมองว่าคุณอาจจะเป็นคนเจ้าอารมณ์ไหมเป็นคนอารมณ์แปรปรวนง่ายหรือเปล่าในความสัมพันธ์นี้เขาก็เลยรู้สึกอึดอัดอึมครึมกับตัวคุณหรือเปล่าคะ อันนี้คุณก็ไปพิจารณาที่ตัวคุณด้วยเนาะแต่ถ้าเป็นที่ตัวเขาแบบนั้นนะแม่หมอก็ว่าดีดออกมาเถิดเนอะ แม่หมอว่าเขาน่า จะคิดจะไปทางไกลนะคะไปทางไกลอ่ะHermit โอ้5ไม้เท้าความสัมพันธ์คุณและเขามันมีแต่การทะเลาะวิวาทกัน มีแต่การทะเลาะกันมีแต่การใช้อำนาจกันมีแต่ การใช้อารมณ์กันก็ ถ้าไพ่ลักษณะนี้ออกมาแม่หมอมองว่ามันอาจจะทั้งสองฝั่งนะคือฝั่งโน้นก็อาจจะขี้หึงขี้หวงฝั่งนี้ก็อาจจะขี้จุกขี้จิกหรือเปล่า มันก็เลยผสมปนเปกันอยู่ตรงนี้คือมันมีแต่การทะเลาะกันทุกวัน มันไม่มี น้อยมากอะที่จะมานั่งคุยกันแล้วแบบโรแมนติกอะตามหน้าไพ่คุณเห็นไหมมันไม่มีความโรแมนติกเกิดขึ้นเลยนอกจากใครคนใดคนหนึ่งที่จะเป็นฝั่งนิ่งในความสัมพันธ์ไปการทะเลาะกันมันจึงจะไม่เกิดขึ้น ถ้าหากว่าเป็นตัวคุณเองที่ขี้จุกขี้จิกนะคุณก็ลองปรับถ้าคุณยังรักเขาอยู่นะ คุณก็ลองปรับสภาพอารมณ์ของคุณบางทีถ้าเป็นตัวคุณเขาอาจจะอยากให้คุณปรับอารมณ์อะปรับตัวคุณเองให้มันเย็นลงกว่านี้หน่อยนึงนะเพราะเขาอยู่กับคุณเขาอาจจะรู้สึกว่าเขาเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยอะเหนื่อยมากๆก็ได้นะที่ต้องวิ่งตามอารมณ์คุณหรืออะไรคุณมากมายหรือการทะเลาะกับคุณตลอดเวลามันทำให้เขาอยากจะไปจากคุณตลอดเวลา ยังไงเนี่ย Page of Wands สี่ไม้เท้าแม่หมอมองว่า เขาน่าจะอยากจะไปมีครอบครัวใหม่ที่แบบเขาอยากมีครอบครัวที่อยู่แล้วมันมีความสุข อยู่แล้วมันสุขสบายอยู่แล้วมันไม่ต้องมานั่งทะเลาะกันตลอดเวลานะคะ ถ้าคุณเป็นลักษณะแบบนี้ ถามว่าเขายังอยากจะให้คุณอะ ปรับแก้ในความสัมพันธ์ปรับแก้นิสัยเพื่อให้ครอบครัวมันอยู่ด้วยกันได้ไหมเขายังรอตรงนี้อยู่ไหมเขาก็ยังรออยู่นะเขาก็ยังคาดหวังอยู่นะคะว่าวันหนึ่งอ่ะคุณอาจจะปรับตัวเองได้ แต่ถ้าคุณปรับไม่ได้สิ่งที่เขาคิดอีกแนวทางหนึ่งเขาก็มองว่าเขาอยากจะมีครอบครัวใหม่อยากมีชีวิตใหม่ อยากมีรักใหม่ เบื่อหน่ายในความสัมพันธ์ที่จะต้องมานั่งทะเลาะกันที่จะต้องมาทำอะไรเหน็ดเหนื่อยมากมายอยู่ตรงเนี้ย ก็ต้องดูนะว่าในความสัมพันธ์เนี่ยเป็นคุณหรือเป็นเขาที่เป็นลักษณะแบบนี้แต่แม่หมอมองว่าทั้งสองฝั่งอ่ะเหมือนอารมณ์อ่ะขั้วบวกอยู่กับบวกขั้วลบอยู่กับลบอ่ะมันเป็นขั้วปะทะกันอ่ะ อ่าฮะทีนี้ถ้าตามหน้าไพ่เป็นลักษณะแบบนี้แม่หมอมองว่าเขาเบื่อในความสัมพันธ์เขาอยากจะไปกับคุณเขาไม่อยากจะไปกับคุณแล้ว เขาอยากจะ ไปหาคนใหม่แต่ถ้าตามหน้าไพ่แม่หมอก็ว่าเขาเจอคนใหม่แล้วนะไม่ใช่ไปหาละเขาเจอคนใหม่แล้วก็ติดต่อกับคนใหม่อยู่แล้วแล้วมีเกณฑ์ที่เขาอาจจะไปจากคุณเพื่อไปสร้างครอบครัวใหม่ ได้ เขามองว่า เขาอยู่กับคุณเขาก็แค่หลงไหลในร่างกายร่างกายชั่วระยะหนึ่งพอมันหมดความหลงไหลแล้วอะเขาก็ไปที่อื่น คือรักอะเขาบอกว่ารัก เริ่มต้นอะอาจจะรักที่หน้าตารักที่หุ่นมันรู้สึกดีแต่โดย นิสัยอะที่อยู่ด้วยกันนานเข้านานเข้าเขารู้สึกว่าเขารับอารมณ์และรับนิสัยคุณไม่ได้ เขารู้สึกว่าอยากจะไปจากตรงนี้แล้วถ้าคุณเป็นลักษณะแบบนี้แม่หมอก็มองว่าคุณลองปรับ ลักษณะนิสัยตัวคุณใหม่นะแต่ถ้าเป็นตัวเขาที่เป็นลักษณะแบบนี้ก็ปลดปล่อยเขาไปนะคะมันจะได้จบบ่วงกรรมกันเนาะ เอาเป็นว่ายังไงก็ลองค่อยๆเจรจาค่อยๆคุยค่อยๆปรับตัวเนาะถ้าปรับตัวไม่ได้ก็ ให้มันหมดบ่วงกรรมกันและต่างคนต่างไปเริ่มชีวิตใหม่อันนั้นน่าจะดีกว่านะคะ โอเคเนาะก็เป็นกำลังใจกันและกันนะขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ค่ะ